สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อย คือเก่าจ้ะมื้อนี้ วันนี้ฝนตกน้อยๆค่ะ ก็มีลมเนาะ แต่ว่าตีกะพาพี่น้องเลาะคือเก่าค่ะ หลังบ้านเหมือนเดิม เก็บเห็ดจ้ะ เห็ดดอกสน จุ๋มกระจิ้ม กระจุ๋มกระจิ้ม ว่าสิไปโซนเก่า แต่ว่าแฮ่งสิขึ้นไปทางเทิงอีกเนาะ เพราะว่าโซนนั้นมันหลายแล้วก็ดอกใหญ่นำค่ะ แต่โซนนี้มันบ่ค่อยมี ไปนำกันกับตี พาเลาะป่า คลายเครียด คลายเครียด คลายเหงา ไปซั่นล่ะจ้ะ เนาะ มื้อนี้สิหาให้มันได้หลายกว่ามื้อวานจ้ะ อาจจะถ่ายบ้าง บ่ได้ถ่ายบ้างเนาะค่ะ เก็บไปนำ แล้วก็แนมไปนำจ้ะ ดอกน้อยก็หลายจ้ะค่ะ แต่วันนี้จะเอาดอกใหญ่ๆไปเนี่ย พี่เพิ่นยังแซวมาอยู่ว่า ดอกมันน้อย เธอก็สิเก็บได้บ่เร็วดอกเนาะ ว่าซั่นว่า <laughs> แต่มันตีเก็บเร็ว พี่น้องก็บ่เห็นน่ะเนาะ บ่เห็นทั้งดอกเห็ด บ่เห็น เห็นแต่ตาลาย หยังเกาะ บ่เห็นดอกเห็ด แถมตาลายพร้อมนะคะ เนาะ แต่มันตีเก็บเร็วนะคะ อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นจ้ะ อันนี้น้อยๆอยู่ เห็ดสมอง นี่ค่ะ เห็ดสมองงัว เก็บบ่ได้จ้ะ บ่เก็บ บ่กิน อันที่เฮากินนะคะพี่น้อง อันที่เฮาบ่กินเฮาก็ปล่อยเพิ่นไว้ อิหยังมาเฮ็ดของตีหักนี่ แฮ่งหาเก็บได้ทีละดอกอยู่ เนี่ย ดอกน้อยๆ พี่ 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 เห็นเป็นสายขึ้นมาเลยจ้ะ ปานเห็ดปวกน้ำแกงเลยค่ะพี่น้อง ย่านแต่ตะกร้านะคะ ร่วง เนี่ย ดอกน้อยดอกใหญ่ มันถ้าจะดอกใหญ่ไปค่ะ เราจะบ่เอาขา ขาก็ขึ้นมาคือเก่าค่ะ เพราะมันขาเพิ่นเหนียวเนาะ ไปตัดอยู่บ้านก็ได้ค่ะ เอ้ย ตุบตับ ตุบตับเลย ไหนล่ะ เจออีกอยู่ ปี ขาเป็นเหนียว นี่ อันนี้บ่แม่นค่ะนี่ อันนี้แม่น นี่ค่ะ อันนี้บ่แม่นเนาะ ส่องให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ ขามันกับดอกมันจังซี้ อื้อหือ ขาแข็งมาก นี่เรียงกันเลย งามแท้จ้ะ พยายามจะไม่เอาดินมา แต่ก็มาคือเก่าค่ะ เจ็บตาปลาเนาะ มันก็แฮงเจ็บค่ะ ย่างบนเขาเนาะ แฮงเจ็บ ตื่มจ้ะ ถ้าได้หลายมันนี่จะไปหมกเลยค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่เฮา ถ้ามันได้หลายวะ ถ้าได้บ่หลายกะ ไว้ถ้าผัด ผัดน้ำมันหอย ผัดเนยค่ะ แต่จะพยายามเก็บไว้หลายๆเนาะ พยายามนั่งลงนะคะ เพราะว่าตาตะกร้าร่วง ร่วงไปนี่บ่ได้กินหยังเลย หมดเลยเด้อค่ะ แนมไปนำค่ะ นี่ เก็บแป๊บเดียวอีกแล้ว คือเก่าค่ะ ได้หลายอยู่ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูบ้านเตี้ยสิประมาณนี้แหละค่ะ บ่ได้ใหญ่เด้ นี่ น้อยๆหนึ่ง เห็ดหูหนู เจลลี่ซบ น้อยๆ ถ้าเจอหม่องมันใหญ่มันก็ใหญ่อยู่ค่ะ แต่หม่องน้อยมันก็น้อยเนาะ เหมือนถ้าอากาศมันอุ่นนะคะ มันก็สิใหญ่อยู่ แต่อากาศบ้านเตี้ยมันค่อนข้างจะเย็นเนาะ แต่ปีนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยค่ะ เดี๋ยวหาหม่องวางตะกร้าดีๆก่อน นี่ อุ้ย หัวขาด มันแฮงดอกน้อยอยู่ เห็นข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างพี่น้อง ข้างล่างนี้ แต่ข้างล่างเนาะ <laughs> หัวก็เลยสิซักลงข้างล่างเลยค่ะ ยังดอก ระมัดระวังเรื่องตะกร้านี่แหละ ข้างล่างเพิ่นจะ ชุบ บาน ขนาดบานแล้วยังดอกน้อยอยู่เนาะ โอ้ ตะกร้าตก โอ้ย อย่าฝ่าร่วงลงไปเด้อตะกร้าเอ้ย อันนี้คือความชอบส่วนตัว <laughs> แต่ลอกเลียนแบบได้ <laughs> แต่ลอกเลียนแบบได้ โอ้ย บอกก็ว่าผิด ความชอบในการเก็บเห็ดป่ามาซิมมากินมาลองค่ะ เฮากะเก็บไป ถึงมันจะได้ทีละน้อยๆ ดอกก็บ่เป็นหยัง เก็บเพื่อผ่อนคลาย เด็กน้อย นักน้อยนักเรียน อู้ย ตีเห็นกลุ่มนี่พี่น้อง เดี๋ยวนะ เด็กน้อยนักเรียนเห็นตีแล่นมา เด็กน้อยผู้ชายเนาะ เธอเป็นยูทูบเบอร์บ่ ว่าซั่นวะ เพิ่นมาถามตีนะ แม่น ตีก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ฉันน่ะเห็นเธอนะ ฉันเห็นเธออยู่ในยูทูบ ฉันกดติดตามเธอแล้ว ว่าซั่นวะ ตีก็ อุ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ตีก็ว่าซี้ เด็กน้อย เป็นรุ่นอ้ายโอกุดอยู่จ้ะ อันนี้บ่กินนะคะ กินบ่ได้ เพิ่นเห็นเพิ่นก็ฟ้าวแล่นมาทักเลย โอ้ ตีว่า กลุ่มนี้สวยมาก ดู ตุ๊บ อยากไปเจอจักกลุ่มจังซี่เนาะ หลายๆ กลุ่มเนาะ นี่เห็นบ่ อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่กินจ้ะ แต่มันก็อยู่ในดอกสนเหมือนกัน งามเนาะ น่ารักดี ขยันหาขยันเก็บพี่น้องว่ะ เก็บแบบเพลินๆ ไปจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิเก็บบ้านเก็บซอง เก็บไปแล้วล่ะค่ะหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็เลยอยากเข้าป่า เห็นแดดออกมานะคะ ก็เลยมาเข้าป่าซะก่อน เดี๋ยวแดดบดเฮาสิบ่ได้เข้าเนาะ มันสิเย็นจ้ะ ขนนกอีหยังนี่พี่น้อง ขนอีหยังนี่ค่ะ ขนนกหรือขนกระต่าย เนี่ย เต็มขอนนี่เลย ขนสัตว์ป่าจ้ะ เนาะ จะเป็นตัวหยังนะคะ โซนนี้มันมีห่างๆ แต่มันดอกใหญ่ค่ะ มันมีไม่เยอะ ไม่เป็นพืด โอ้ย ย่างก็ระวัง ย่านตกลงไป อุ้ย ข้างหน้าเฮา โดนกินหัวไปแล้วนี่ อันนี้ มื้อนี้กับมื้อวาน อันใดได้หลายเนาะ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งก่อนว่า นี่ แต่มื้อนี้สิ ตัวนี้ดอกใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิหาอีกจักหน่อย ซ้ำลูกเลิกเรียนจ้ะ ดอกใหญ่แน่ค่ะมื้อนี้ รู้สึกมันฝนจะตกลงมาอีกแล้วนี่ เดินไปเดินมาไปเจอเห็ดอันนั้นก็คือสิดีเนาะค่ะเนาะ ไอ้มาเห็ดกระจอกที่ตีว่านะจ๊ะ ที่ว่าจะไปเก็บมื้อนั้นเนาะ มันมีสองดอกก็เลยบ่ได้เอามาซิมจ้ะ แต่ว่ามื้อรุ่นไปก็ไปเจออยู่ดอกหนึ่ง แต่มันก็ดอกเดียวหนึ่งเนาะ เอาไว้เป็นเชื้อเพิ่นไหมจ๊ะ ค่ะ มื้อนั้นพายุเข้า กกไม้ต้นนี้ล้ม เป็นตาย้านคักพี่น้อง ระเนระนาดเลยจ้ะ สภาพป่าเนาะ ย่างมาช่วงลมแบบแฮงๆนี่บ่ได้เด้อค่ะ ย้านเนาะ ย้านโดนลูกหลงเพิ่นจ้ะ เห็นบ่คะ นี่ กับนี่ ตรงนี้เขามีมอส ดอกเขาใหญ่ หัวขาจะขึ้นยาวแท้ <laughs> เจือบ ดอกใหญ่ค่ะ เล็กผสมน้อย ช่วงใดที่ว่าสิบ่ถ่ายนะคะ ก็มาเจอแบบดกๆนะ คิดว่าจะบ่ถ่ายแม่จ้ะ คิดว่าจะฟ้าวเก็บ ฟ้าวออกไปเลย ก็มาเจอแบบหม่องมันดกๆ ใช่ละ จะเห็นอีกตรงนี้ ตรงที่มันดกๆนี่ ดอกใหญ่ๆ ข้างเทิงก็มีดอกหนึ่ง โซนนี้ดอกดก ดอกหลายอยู่ หิมะอย่าเพิ่งลงเด้อหิมะ ว่าโซนนี้มันจะมีเศษแบบเศษผงหลาย เศษอันนี้หลายเนาะ มันก็จะมีดอกเห็ดขึ้น ทางน้ำไหลนำพร้อมจ้ะ ตรงนี้ เห็ดก็จะขึ้นเห็นบ่ พอได้เก็บม่วนๆอยู่จ้ะพี่น้อง เพีย เพีย ไปตรงนี้ เก็บม่วนๆ ชิวๆไปเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าวกับอีหยังเนาะจ้ะ นี่ดอกใหญ่ค่ะ แล้วก็หลายอยู่เด้ จากสายตาที่มองเห็น ถือว่าโอเคอยู่ ดอกใหญ่พร้อมจ้ะ แต่บางเทื่อต้องปิดกล้องไว้ เพราะว่าย้านพี่น้องตาลาย ลายตา เพราะว่ามันย่างขึ้นย่างลงเนาะ มันสั้น ของเทิงก็มีนะ ตะกร้าบ่ทันเอามา เบียตรงนี้หลาย อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ อันข้างๆกันนี่แม่น มีอีกบ่ สิได้เก็บไปเทื่อเดียว ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว โอ้ ต้นไม้ล้มขวางทาง โอ้ย นั่น เห็นบ่ ลื่น ลื่น ขวางทางอยู่จ้ะ อันนี้แฮงใหญ่แฮงงามจ้ะ ใหญ่แน่ น้อยแน่ สลับไป แต่ได้จั่งซี้ทุกดอกเนี่ย ป๊าด ได้หม้อหนึ่งแล้วเด้ค่ะ มันแฮงบ่ได้ทุกดอก มันมีดอกน้อยดอกใหญ่ ตามสภาพมันจ้ะ เห็นบ่ โซนนี้ดอกใหญ่เนาะ พู้นนะ ข้างเทิงดอกบักใหญ่ เพอเวอร์อยู่จ้ะ ไปเอา ไปเอา เพอเวอร์ปานดอกเห็ดผึ้งหวาน <laughs> บ่แม่นดอกนี้เด้ จะพาไปเอาดอกนี้ นี่ บักใหญ่เลยค่ะ โอ้ย อยากจะได้จั่งซี้เลยเนาะ มีอีกไหม มีอีกไหมที่เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ตี้ก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือต้องมาขึ้นอยู่หม่องนี้ หม่องกกไม้ล้มทับนี่ ก็เข้ามายากเนาะ โอ้ย ร่วงแล้ว นี่ก็แฮงเข้ามายาก โอ้ย ดอกสีขาวก็มีจ้ะ ใครไม่เก็บ ตี้เก็บ พู้นข้างในแฮงงาม อยู่ใต้กกไม้น่ะค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเข้าไปเอาได้ พู้นข้างในพู้น ไปเอาฝั่งพู้น ออกจากฝั่งนี้กันจ้ะ ปีนค่ะ ปีน ปีนไป จุ่มเป็นจุ่มไปนี่ค่ะ เห็นบ่ ดอกน้อยๆนี่เต็มเลยนี่ ข้างเทิง ข้างเทิง ดอกใหญ่ พยายามบ่ฟ้าวหลาย เดี๋ยวจะลื่นตก บ่ได้กินทั้งเห็ด ทั้งคน ก็สิเจ็บพร้อมนะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก็พาพี่น้องกลับแล้วค่ะ เนาะ จะไปเบิ่งเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกันได้ จะยำหรือว่าจะหมก ถ้าหลายก็เป็นตาหมกก็หมก ถ้าเป็นตายำก็เอาไปยำจ้ะ ยำก็คือสิแซ่บอยู่เด้ ได้เกือบเท่ามื้อวานนะจ๊ะ อาจจะดอกใหญ่กว่ามื้อวานอยู่จักหน่อยเนาะ สวย เดี๋ยวไปตัดขาทำความสะอาดกันที่บ้าน นั่งเม้ามอยกับพี่น้องจักหน่อยจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ตี้พาพี่น้องลงกลับบ้านแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปเบิ่งนะคะว่ามันสิได้หลายบ่เนาะ เดี๋ยวตี้สิแยกเป็นคลิปทำความสะอาดเห็ด แล้วก็เม้ามอยกับพี่น้อง แล้วก็จะเอาไปเฮ็ดเมนูหยังกะคอยมาติดตาม รอลุ้นไปนำกันจ้ะเนาะ ใจหนึ่งก็อยากกินยำค่ะ ใจหนึ่งก็อยากกินห่อหมก แต่ว่าหมกมันคือสิน้อยโพดเนาะ คิดว่า ถ้ามันน้อยเราก็เอาไปทำยำเนาะ นี่นะคะ เห็นอีกแล้วก็สิเก็บไปก่อน ก่อนเดินลง <laughs> เก็บไปเรื่อยๆ ตาย่างไปตาก็แนมไปนำจ้ะ มันก็บ่แล้วจักเทื่อเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะได้ตี้ขอตัวลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเก็บลงไปเรื่อยค่ะ แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิยาวเติบเนาะค่ะ คิดว่า เดี๋ยวได้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ตี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตี้มาเจอของดีจ้ะ เดี๋ยวนะ ตี้คิดว่านี่กระเทียมป่า กระเทียมป่าจ้ะพี่น้อง ถ้าตี้ดมเบิ่งก่อนจ้ะ ถ้าแม่นนี่ ว้าย มันคือบ่มีกลิ่น บ่แม่นดอกเนาะ ดอกไม้ ดอกอันนี้ บ่แม่นจ้ะ ดอกไม้ อุ้ย นึกว่ากระเทียมป่าจ้ะ นึกว่ากุ้ยช่ายไหมล่ะ มันกระเทียมป่า นึกว่ากุ้ยช่ายป่าเนาะ แต่มันบ่มีกลิ่นหยังเลยจ้ะ มันบ่แม่นเนาะ